สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซิมอนสิมาตัดผมครับผม สิมาตัดผมด้วยพี่น้องจ้า
Mag ik helpen uit?
เสกินไอติมรอกันพี่น้อง นี่เฮ็ดขังเธอสิ นี่ไง ตัดผมสักหน่อย ผมยาวคักแล้ว
แล้ว
โอ้ยลืมเอาอันนั้นพี่น้อง แนวห้องเสียก่อนพี่น้องจ้าไปใช้เสียห้องก่อนแล้ว เสียห้องก่อนมันจะเปลี่ยนเส้นผม ใส่ฟังทั้งพี่ ตัดผมสักหน่อย เอานั่งดีๆนั่งดีๆวันนี้ตัดผม
อืม
ร้านตัดผมกับปิดพี่น้องเอ้ยต้องมาตัดผมให้ลูกเอง มาเด้อมาดูทรงผม เอานั่งดีๆทำทรงผมสวยๆ ตัดทรงอื่นบ่ได้พี่น้องจ้าก้มเลี้ยเราพี่น้องเบิ่ง <laughs> ใส่เบิ่ง เอาก้มคักก้มแน่แถะหันปากเกิน หันปากเกิน เป็นตาตัดได้ทรงอันจังไดเนาะอยู่ซื่อเด้อบ่อยู่ซื่อตัดผมอันไรอยู่ซื่อเด้อก้มอยู่ซื่อบ่เป็นพี่น้อง <laughs> Finger packen เอานี่เดี๋ยว packen ดิเดี๋ยว packen สิ yeah อย่าเซลทรงผมหน้าม้าหนู ตีดิดตีดิดเพลงเขาร้องเนาะพี่น้อง ตัดออกขึ้นเขินรถนี่พูดตัดแล้วพี่น้อง อย่าเซลทรงผมหน้าม้าหนูอยู่ซื้อเด้อบ่อยู่ซื้อตัดผมอันใดอันเอียงเด้ทรงหน้าม้านี่ร้านตัดผมกับปิดพี่น้อง ตัดให้ลูกทอกันบ่เนาะกาเอา ผมยาวแล้ว สร้างจำเป็นพี่น้อง
ตัดทำไมคะ
ตัดแล้วผมสั่น
ตัดทำไมคะ
ครับผม พอกันบ่กลมหัวเนี่ย
Ik heb klei.
ใส่
Maar ik, ik, ik heb gelijk klei.
พี่น้อง
Gelijk klei.
ใส่
Ik heb een gelijk klei.
เย่มาขายมันเบิ้ง
Dat is hè?
Wat is dat?
Gelijk klei.
Marijke Klei?
ส่งผมพี่น้อง
Ja.
Hm.
Dat is goed.
ก้มต่ำๆดิหมอบลงแน่ตัดบ่ได้ข้างล่างล้านเลยตัดผมโอ้ตัดหูลูกพี่น้อง <laughs> ใส่เบิ่งเด้อ <laughs> โอ้บ่เข้าหูดอกบ่เข้าดูดอก <laughs> โอ้บ่เกี่ยวเก็บอะจุ๊บจุ๊บหาแล้วตัดหอดหูลูกพี่น้องเลยเสื้อหูบ่ขาดดอกกันไกลบ่ค่อยเข้า
Ja, klippen en alle.
ครับผมบอกว่าแม่หันตัดหูอีกเด้อพะนะ ใบนากลา <laughs> พี่น้องโอเคใบนากลาโอเคไปหันมาเบิ้งสวยไป
Nee.
เครียดแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคจุ๊บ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 โอเคเดี๋ยวมันอยู่มากันไปยาวยาโอเคนี่เท้าเดินโอเคโอ้นี่เท้าเดินโอเคจุ๊บจุ๊บโอ้โอเคมามาคิดไปยาว นิว
Ik ben niet mooi.
โอ้หนีบหูลูกพี่น้องจ้าแต่บ่เลือดกันไกลบ่ค่อยเข้าตัดมาทั้งแล้ว <laughs> สวยตัดผมลูกได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่บุกดูสวยหรือยังไปกัน <laughs> ใส่บุกต้มไม่จ้าไม่จ้าอันปะโอเคโอเคมาดิล้างสับโอเคเอามาล้างสับไม่หนักล่ะไม่หนักล่ะโอเคไม่หนักล่ะเสร็จแล้วพี่น้องจ้าส่งกันเลยอย่าเซลเขาลองลองไหนเนาะพี่น้องอย่าเซลไอ้ทรงหน้าม้าหนูตีดิดตีดิดตีดิด <laughs> ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอ ตัดผมให้ลูกพี่น้องจ้าตัดยากตัดซาตัดคอดหูลูก <laughs> แต่ว่าหูอ้วนขาดได้พี่น้องกรรไกรบ่เขา กรรไกรของเด็กหน่อย กรรไกรตรงปุ่มนี่มันเป็นแบบไหน ปุ่มตะเปาะ ตัดผมกับตัดยากๆพี่น้อง เสร็จแล้วทรงผมง่ายๆ ทรงอันไหนซิมอนมักคักมักแน่พี่น้องจ๋าตัดทรงอื่นบ่ได้ต้องตัดทรงนี้ทรงเดียว เอาบ๊ายบายพี่น้องคนแน่แล้วครับบ๊ายบายพี่น้องคนแน่ ซิมอน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ทำไงเธอทำไงทุจ้าสวยๆทำไงทุจ้าสวยๆ <laughs> บ๊ายบายพี่น้องจ๋าฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย
Bye bye.
เซลทรงผมหน้าม้าหนู ตือดิด <laughs> ตือดิด อย่าเซลทรงหน้าม้าหนูเตเด็ด <laughs> มาคักทรงผมไงพี่น้องเอ้ย